ค่ะวันนี้นะคะเรามาเรียนเรื่องคำอุทานกันนะคะ นักเรียนเคยได้ยินกันแล้วใช่ไหมคะว่าคำอุทานคืออะไรนะคะ ถ้ายังไม่รู้เดี๋ยวมาดูคำตอบกันนะคะคำอุทานนะคะก็คือคำที่เปล่งเสียงออกมา เพื่อแสดงอารมณ์ความรู้สึกต่างๆ เช่น อารมณ์ดีใจ เสียใจ ประหลาดใจ สงสัย เจ็บปวด สงสาร ปลอบโยน เป็นต้นนะคะอ่ะดูหลักการจำนะคะ หลักการจำคำอุทานนะคะเขาบอกว่าคำอุทานนะคะ มักอยู่หน้าประโยคนะคะ อยู่หน้าประโยคนั่นเอง และมีเครื่องหมายอะไรคะ มีเครื่องหมายอัศเจรีนะคะ หรือว่าเครื่องหมายตกใจนั่นเอง อยู่หลังคำอุทานนะคะ คำอุทานเนี่ยมักอยู่หน้าประโยค และมีเครื่องหมายอัศเจรี หรือว่าเครื่องหมายตกใจนะคะ อยู่หลังคำอุทานนั่นเองอ่ะทีนี้มาดูนะคะคำอุทานนะคะ เป็นคำเดียวนะคะ มีสองชนิดก็คือ หนึ่ง คำอุทานบอกอาการนะคะคำอุทานบอกอาการ ชื่อมันก็บอกแล้วว่ามันบอกอาการต่างๆนะคะ อย่างเช่นนะคะคำอุทานอ่าโทษทีนะคะ มาดูความหมายก่อนคำอุทานก็คือคำที่บอกอาอาการหรือว่าความรู้สึกต่างๆนะคะ อยู่หน้าประโยคนะคะ มีเครื่องหมายอัศเจรีอยู่หลังคำอุทานนั่นเองนะคะอ่ะน้องดูคำอุทาน น้องดูตัวอย่างแรกนะคะชัยโย แล้วก็มีเครื่องหมายอัศเจรีอยู่ แล้วก็บอกว่ากลุ่มเราชนะแล้วอ่ะเขาบอกว่าคำอุทานเนี่ยก็คือมันจะอยู่หน้าประโยค นี่คือประโยคอ่ะน้องดูประโยคก่อน อันนี้คือประโยคคำว่ากลุ่มเราชนะแล้วนี่คือประโยคใช่ไหมคะ แล้วจะมีคำอุทานอยู่หน้าประโยคเห็นไหมคะ อยู่หน้าอ่ะอยู่หน้าประโยค แสดงว่าคำอะไรเป็นคำอุทาน แสดงว่าคำว่าชัยโยนี่เองนะคะ เป็นคำอุทานนะคะ แสดงว่าคำว่าชัยโยเนี่ยเป็นคำอุทานนะคะชัยโยเป็นคำอุทานแล้วเขาบอกว่าหลังคำอุทานเนี่ยจะมีเครื่องหมายอะไรนะคะ จะมีเครื่องหมายอ่ะหลังคำอุทานจะมีเครื่องหมายอัศเจรีอยู่อ่ะน้องดูว่าใช่ไหมเห็นไหมคำอุทานคือคำว่าชัยโย มีคำว่าไอ้มีเครื่องหมายอัศเจรีอยู่ข้างหลังเห็นไหมคะอ่ะชัยโยก็คืออ่ะสมมุติว่าเราเปล่งเสียงออกมาคำว่าชัยโยก็คือเป็นการบอกแสดงความอะไรคะชัยโยก็คือแสดงความรู้สึกอะไรคะดีใจใช่ไหมคะชัยโยกลุ่มเราชนะแล้วอ่าเห็นไหมคะอ่าต่อไปดูข้อที่สองเย่อ่าเย่แล้วก็อย่าลืมตามด้วยเครื่องหมายอัศเจรีด้วยนะคะ หลังคำอุทานนะคะ เย่ถึงเส้นชัยแล้วก็คือแสดงอาการดีใจเหมือนกันใช่ไหมคะอุ๊ยตกใจหมดเลยอุ๊ยตกใจหมดเลยอุ๊ยนี่แสดงอาการอะไรคะอาการตกใจนั่นเองนะคะอาจารย์อาการตกใจนะคะต่อไปคุณพระช่วยเออเรื่องนี้ไม่น่าเกิดขึ้นเลยนะคุณพระช่วยอ่าก็คือเป็นอาการแบบแบบอาการแบบเออเสียใจอะไรประมาณนี้อ่าคุณพระช่วยเรื่องนี้ไม่น่าเกิดขึ้นเลยนะอ่าอันนี้คือชนิดแรกก็คือคำนามให้โทษทีค่ะคำอุทานบอกอาการนะคะ อาการดีใจเสียใจประหลาดใจสงสัยนู่นนี่นั่นนะคะอ่ะต่อไปชนิดที่สองก็คืออุทานเสริมบทนั่นเองนะคะ ก็คือคำอุทานเสริมบท นะเสริมบทยังไงก็คือนะคะก็คือเป็นคำที่นำมาเสริมเพื่อให้เกิดสัมผัสในการอ่านนะคะเป็นคำที่นำมาเสริมเพื่อให้เกิดสัมผัสในการอ่านและคำสร้อยนะคะในบทร้อยกรองบางประเภทเนี่ยไม่มีเครื่องหมายอัศเจรีย์อยู่หลังคำอุทานนะคะก็คือ ในคำอุทานเสริมบทเนี่ยจะไม่มีเครื่องหมายอัศเจรีย์อยู่หลังคำอุทานเหมือนกับคำอุทานบอกอาการข้างต้น ถ้าคำอุทานบอกอาการเนี่ยมันจะมีเครื่องหมายอัศเจรีย์อยู่ แต่ถ้าเป็นคำอุทานเสริมบทเนี่ยจะไม่มีอ่าเน้นคำว่าไม่มี ไม่มีเครื่องหมายอัศเจรีย์นะคะอยู่หลังคำอุทาน อย่างเช่นอ่ามาดูหนังสือหนังหาเออนักเรียนเคยได้ยินใช่ไหมเวลาผู้ปกครองพูดเวลาอ่าคุณครูพูดอ่าหนังสือหนังหาอยู่ไหนอ่าเห็นไหมคำว่าหนังสือหนังหานะคะประโยคนี้หนังสือหนังหาแท้จริงแล้วเนี่ยเขาหมายถึงอะไรเขาหมายถึงหนังสือใช่ไหมไม่ใช่หนังหาแต่คำว่าหนังหานี่ก็คือเป็นการเอามาเสริมอ่ะเอามาเสริมคำว่าหนังสือให้มันแบบเอ่อให้มันดูแบบชัดเจนมากยิ่งขึ้นให้มันมีน้ำหนักมากขึ้นเห็นไหมคะอ่ะอาบน้ำอาบท่าอาบน้ำอาบท่าครูถามว่าเขาอาบน้ำหรืออาบท่าก็คืออาบน้ำไงคำหลักก็คืออาบน้ำแต่เอาอาบท่ามาเสริมนะคะเพื่อให้มันว่ามันดูมีน้ำหนักมากขึ้นนะคะแล้วก็อ่ะคำว่าอันนี้อันนี้เป็นคำว่าเทินนะคะคำว่าเทินอ่ะคำว่าเอยและคำว่าแฮนะคะคำเหล่านี้นะคะมักจะอยู่ตรงไหนคะมักจะอยู่ที่บทร้อยกลองนะคะมักจะปรากฏอยู่ที่บทร้อยกลองอ่า อ่าคำว่าเอยอะน้องเห็นไหมนกเอยนกน้อยน้อยบินล่องลอยเป็นสุขสีอ่าคำว่าเอยนี้ก็คือเป็นคำอุทานเสริมบทนั่นเองหรือว่าอ่าคำไอบทร้อยกรองบางประเภทที่น้องเห็นคำสุดท้ายจะลงท้ายด้วยคำว่าเอยนั่นแหละนั่นคือเป็นคำอุทานเสริมบทนั่นเองนะคะโอเคนี่คือชนิดของคำอุทานนะคะต่อไปนะคะไปเจอกันในแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะลอกโจทย์คำชี้แจงเขาบอกว่าให้นักเรียนนำคำอุทานบอกอาการ ชนิดแรกก็คือคำอุทานบอกอาการนะคะทางด้านซ้ายมาเติมหน้าข้อความทางซ้ายมือที่มีใจความสัมพันธ์กันนะคะอ่ะเขาให้คำว่าอะไรบ้างนะคะโอ้โห ชัยโยเฮ้ออนิจจา อ้าวเฮ้ยโอยว้าย เอ๊ะ อ้อ อุบะ อุ๊ยอ่านะคะแล้วก็น้องลองเอาจากทางซ้ายมือคำอุทานทางซ้ายมือนี้มาเติมให้สัมพันธ์กับทางด้านขวามือนี้นะคะโอเคค่ะลองทำได้เลยค่ะ